ผม ขอแจก โพสต์อิทนะครับ ให้กับ ทุกท่าน ทุกท่านเขียนครับว่า ท่าน จะกลับไปทำอะไรครับด้วยตัวท่านนะฮะ ผมขออนุญาตไม่ เขียนในสิ่งซึ่งเสนอคนอื่นทำนะฮะ ไม่เอานะฮะทุกท่านเขียนของที่ท่านจะทำเองด้วยตัวท่านครับ ประเทศไทยเนี่ยเต็มไปด้วยข้อเสนอดีๆนะครับที่ไม่มีคนทำเพราะเอาแต่เสนอคนอื่นเราจะเปลี่ยนวิธีใหม่เราเป็นพลเมืองครับเราจะบอกว่าเราจะทำอะไรครับ แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นสิ่งที่จะทำร่วมกันนะฮะแล้วข้อเสนอที่เกิดขึ้นนี้เป็นข้อเสนอที่ทำได้จริง เพราะทุกคนเขียนมาครับว่าตัวเองจะทำอะไร ทุกท่านครับเขียนคนละหนึ่งประโยคครับ ท่านกลับไปแล้วเนี่ยท่านจะทำอะไรครับสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ ในการจะไปสร้าง การเรียนรู้ในการจะไปสร้างสำนึกพลเมืองในองค์กรของท่านในงานของท่าน ในกิจกรรมของท่าน ท่านจะทำอะไรครับ ถ้าหากว่าประเทศไทยทุกคนอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเก็บเข้าที่แล้วก็ไม่ทิ้งเศษแก้ว ปัญหาทั้งหลายก็ย่อม น้อยลงนะครับแล้วก็หมดไปเชิญครับ เสร็จแล้วมาแปะเลยครับ ดูนะครับ เป็นครูที่ดีในการสร้างการเรียนรู้ ทำตัวเป็นตัวอย่างเคารพกติกา ให้มากขึ้น
อาจารย์มีงี้ด้วยค่ะตั้งทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างจริงจังอันนี้ได้ไหมคะ
ทำได้ครับทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างจริงจัง เป็นโค้ชที่ดีนี่ไงดีแล้วเป็นโค้ชถ้าเป็นครูต้องเป็นโค้ช อันนี้ถูกต้องนะครับงานหลักของเราคือเป็นโค้ชถ้าเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคนทำงานกับชุมชนเนี่ยเป็นโค้ชครับ เราไม่ได้เตะบอลเองนะครับ เราฝึกเขาต่างหากให้เตะบอลเก่งใช่ไหมครับ
อาจารย์คะอยากให้จะไป อยากทำให้องค์กรปกครองท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยค่ะจัดเปลี่ยนการบริหารจัดการโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมค่ะ
อปท.ให้ ประชาชน มีส่วนร่วม โอเค
เรื่องจิตอาสาด้วยค่ะ
จิตอาสานะครับ
พอไหมคะ
โอเคเนาะพอ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะเขียนสรุปอีกทีนะฮะเอาขอเสียงปรบมือครับให้กับน้องๆนะครับจากธรรมศาสตร์นะครับที่มาช่วย นี่แหละครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับลงมือทำเป็นตัวอย่างนะครับ สรุปคือ 1. ลงมือทำ ทั้งหมดเนี่ย คือลงมือทำครับอันที่สองล่ะ เริ่มที่ใคร เริ่มที่ตัวเรา แล้วก็ขยายออกไปใช่ไหมครับสู่ครอบครัวสู่ลูกสู่หลานเพื่อนเพื่อนหลาน ใช่ไหมครับ แล้วขยายออกไป แล้วก็ขยายออกไป แล้วก็ ทำงานตรงไหนก็สร้างเงื่อนไขของการเรียนรู้ตรงนั้นถูกไหมฮะตรงนี้จะหลากหลายมากถ้าเกิดท่านเป็นครูก็ต้องไปเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน นะครับให้โจทย์ให้คำถามให้เขาคิดให้มากกว่าแบบบรรยายและพูดให้ฟังถ้าท่านเป็น NGO ทำงานกับชุมชนก็เป็นโค้ชให้มากขึ้น เป็นอบต.ก็ทำงานกับประชาชนแบบเป็นโค้ชให้มากขึ้นใช่ไหมฮะคืออยู่ตรงไหนก็สร้างเงื่อนไขของการเรียนรู้ตรงนั้น อยู่ตรงไหน ทำตรงนั้น แล้วคำว่าทำก็คือ สร้าง เงื่อนไข ของ การเรียนรู้ นะครับให้เขาเป็นพลเมือง นะครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำงานนะครับ ความจริงถ้าสรุปแล้วมันเหลือแค่นี้เองนะฮะอ่ะข้อที่4อ่ะ เราทั้งหมดเนี่ยในห้องเนี่ยไม่ใช่ต่างคนต่างทำใช่ไหม เราช่วยกันทำใช่ไหมครับเราเป็นเครือข่ายใช่ไหมฮะ เราจะเปลี่ยนประเทศไทยร่วมกันใช่ไหมฮะ เนี่ยสำเร็จละ ในห้องนี้200คนครับกลายเป็นเครือข่ายละทุกคน สิ่งที่มีพลังมาก ของ เรื่องนี้คืออะไรครับ นี่คือแผนที่จะมีการลงมือทำจริงๆครับ จะแตกต่างไปจากการเสนอทางออกเสนอแผนของวงต่างๆเป็นส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ที่มักจะมีไอเดียดีๆ ที่เป็นการบอกให้คนอื่นทำสุดท้ายก็เสนอดีแค่ไหนก็เลยหาคนทำไม่ได้ เราเปลี่ยนใหม่ครับทุกคนทำครับแล้วช่วยกันบอกออกมาแล้วจากนั้นแต่ละคนก็ช่วยกันเติมฮะ มันจะเกิดพื้นที่ของการคิดเพิ่มขึ้นมานะครับเฮ้ยตรงนี้ที่ตรงนี้เขาทำเราก็น่าทำด้วยนี่นะก็จะเกิดการร่วมกันทำขึ้นมาครับ นี่คือสิ่งที่เป็นแผนของพวกเรานะครับในเวลา10นาทีที่ผมใช้โจทย์10นาทีพอดีเลยครับ 1. ลงมือทำครับ 2. เริ่มที่ตัวเราครับ 3. อยู่ตรงไหนทำตรงนั้น คือสร้างเงื่อนไขของกระบวนการในการเรียนรู้ครับถ้าอยู่โรงเรียนก็สร้างห้องเรียนให้เป็นที่เรียนรู้ เลิกการให้คำตอบหรือบอกให้ทำเปลี่ยนเป็นการตั้งคำถามอยู่มหาลัยก็สร้างห้องเรียนให้เป็นที่เรียนรู้ อปทนะครับท้องถิ่นหรือ NGO ก็แบบเดียวกันครับเราเป็นโค้ชคือสร้างกระบวนการเรียนรู้และข้อ 4 สุดท้ายครับทั้งหมดในห้องนี้เราเป็นเครือข่ายร่วมกันในการสร้างสำนึกพลเมืองขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ปริญญาคะจากสิ่งที่คิดเป็นหลักการร่วมกันตรงนี้ที่อาจารย์ปริญญาได้สรุปไว้เนี่ยค่ะคงต้องกลับมาถามเป็น จากประสบการณ์ของ3ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่า จากที่ท่านได้ลงมือปฏิบัติในการพยายามสร้างเครือข่ายของพลเมืองที่เข้มแข็งแล้วก็จัดกระบวนการการเรียนรู้ทำเรื่องของการโคชชิ่งมาก็แล้วสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่เป็นจุดเริ่มต้นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยค่ะเราควรจะต้องนึกถึงอะไรเพิ่มเติมอีกเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นพละกำลังที่เข้มแข็งเพื่อเดินต่อไปได้ จริงๆไม่ใช่แค่คิดว่าอยากจะทำแล้วไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เชิญค่ะเชิญทั้ง3ท่านช่วยเสริมหน่อยค่ะซึ่งก็คงจะเป็นประเด็นสรุปของเราแล้ว
เพราะว่าประเด็นที่สำคัญขนาดนี้เนี่ย เราพูดเราสอนกันมันเยอะแล้วแต่ผลไม่ค่อยเกิด <laughs> ใช่ไหมครับท่านที่อาจารย์สาธิตให้เราฟังก็คือว่าเราต้องการรูปธรรมสิ่งที่ทำจริง นะครับเริ่มที่ตัวเราถ้าเราทำปั๊บเนี่ยนะครับคนอื่นเขาจะเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรม นะครับสัมผัสผลได้ชัดเจน ก็เหมือนอย่างของกรณีของนักถักทอที่ไปทำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็บอกว่าชาวบ้านจะไม่เชื่อหรอกถ้าหากว่าผลมันยังไม่เกิด นะครับต้องทำให้ผลมันเกิดให้เขาสัมผัสนะฮะ รูปธรรมแล้วก็เขาจะเริ่มกลับมา คิดกับมันอย่างจริงจังนะครับสนใจมันมากขึ้นเพราะสังคมเราเป็นสังคมที่ พูดแต่ไม่ทำเนี่ยเยอะ <laughs> นะครับเลยมันเลยทำให้คนฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปเรื่อยๆต่างๆเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้เกิดมรรคเกิดผลให้เห็นสัมผัสได้นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้ครับ
ค่ะดิฉันก็จะพูดสั้นๆว่าทุกคนไม่ว่าจะทำอาชีพใดๆนะคะคุณสามารถจะติดชิปสำนึกพลเมืองเอาไว้ในหัวใจคุณได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็อยากจะขีดเส้นใต้ที่อาจารย์ปริญญาพูดบอกว่าทุกคนเปลี่ยนประเทศไทยได้ ด้วยการลงมือทำเราก็อยากจะให้ตัวเราเองลงมือทำและลูกหลานของเราทั้งที่เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกที่อยู่ในครอบครัวได้มีโอกาสลงมือทำเพื่อบ้านเมืองค่ะ
เชิญพี่เปาค่ะ
ก็ต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราแล้วก็จริงๆดิฉันก็ได้เรียนรู้กับวิทยากรทั้ง3ท่านด้วยท่านทั้งหลายเนี่ยทั้ง3โครงการเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในการสร้างหรือพัฒนาเยาวชนให้มีจิตอาสาเป็น พลเมืองนะคะเป็น active citizen ของ ตำบล ของมหาวิทยาลัยหรือของจังหวัดนั้นเนี่ยท่านทำเรื่องที่คล้ายกันนะอยู่ประมาณสัก4ประเด็น ประเด็นแรกก็คือว่าทุกท่านเปิดโอกาสให้เด็กเรียนรู้จากการลงมือทำการลงมือทำทั้งนั้นเนี่ยท่านให้โจทย์ที่เป็นเรื่องของสังคมรอบตัวเด็ก นะคะประเด็นที่สองก็คือว่าท่าน ไม่ได้ให้ความสำคัญของความสำเร็จในการลงมือทำนั้น นะคะ จะล้มเหลวก็ได้ท่านใจกว้างพอที่จะยอมให้เด็กล้มเหลวแต่ให้ความสำคัญคือเด็กนั้นๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้จากการลงมือทำนะคะข้อที่3ก็คือว่า บทบาทของทุกท่าน และคนที่ทำงานอยู่กับเด็กนั้นเนี่ย ไม่ว่าท่านจะเป็นครูเป็นพี่เลี้ยงของ NGO หรือเป็นอบต.หรือเป็นใครก็ตามเนี่ยนะคะที่เป็นคนรอบตัวเด็กเนี่ยมีบทบาทเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นผู้แนะ ชี้ช่องแต่ไม่นำนะคะและ อย่างที่อาจารย์ปริญญาว่าสร้างเงื่อนไขในการเรียนรู้นะคะ เช่นเรื่องของการจะเปิดโอกาสให้เรียนรู้ตั้งคำถามกระตุ้นคิดสู่ การดึงพลังเชิงบวกออกมาใช้ประโยชน์ให้ได้ นะคะให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและสังคมชุมชน ข้อที่4ก็คือพาเยาวชนถอดบทเรียนด้วยการตั้งคำถามและพูดคุยเนี่ยค่ะเพื่อให้ เมื่อมือเอ็กซ์ไซส์แล้วขั้นต่อไปก็ให้สมองเอ็กซ์ไซส์ด้วยนะคะเกิดกระบวนการคิดเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในระดับลึกนะคะ แล้วก็เกิดการเชื่อมโยงเห็นตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน นะคะและเมื่อเห็นตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนสังคมในบริบทที่ใหญ่แล้วเนี่ย การเรียนรู้และเกิดสำนึกภายในตนเนี่ยในการเกิดสำนึกของพลเมืองจึงเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น โจทย์ที่อาจารย์ปริญญาเนี่ยตั้งไว้ตั้งแต่ต้นค่ะว่าการเมืองเนี่ยแย่ทำให้การศึกษาล้มเหลวนะหรือ ดิฉันขอพูดอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ความล้มเหลวของการศึกษาทำให้เรา สร้างนักการเมืองที่ไม่มีคุณภาพและสังคมไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปชี้นิ้วบอกนักการเมืองให้เปลี่ยน เอาแบบอาจารย์ปริญญา พวกเราทุกคนก็ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนที่สำคัญก็คือเปลี่ยนกระบวนการพัฒนาคนของชาตินะคะเปลี่ยนวิธีการพัฒนาคนของชาติให้มีคุณภาพเสียที เปลี่ยนวิธี สร้างการเรียนรู้ของคนในชาติเสียทีนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากเรียกร้องว่า ขอให้เรื่องของการพัฒนาคนไทยนั้นเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติได้หรือไม่ นะคะเพราะการเมืองที่ล้มเหลวเศรษฐกิจที่ล้มเหลวนะคะวัฒนธรรมต่างๆที่เราไม่ชอบทั้งหลายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสาวไปแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องของคน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ใช้ การพัฒนาคนเป็นวาระชาติดิฉันเชื่อว่าอีก10 ปีเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาบ่นแบบนี้เราเห็นความคืบหน้าแน่นอนฉันก็ขอสรุปว่าดิฉันเรียนรู้อะไรจากพวกท่านแล้วเกิด ปัญญาอะไรขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เปาค่ะ
ผมเสริมนิดเดียวฮะข้อที่
ค่ะ
ยังไม่ได้พูดกันเลยข้อหนึ่งนะฮะแล้วคือท่านทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าต้องพูดให้ชัดนะครับเพื่อทำให้มากขึ้น มันมีห่าน อยู่พันหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า greylag goose นะครับเขาเรียกว่าห่านสีเทาปากชมพู มันมีพฤติกรรมว่าถ้าเกิดไข่เนี่ย มันตกออกไปจากรังมานะมันจะเอาปากมันเนี่ย ตะล่อมซ้ายตะล่อมขวาเนี่ยเขี่ยไข่เนี่ยกลับเข้ามาในรัง ทีนี้นักวิจัยเขาสนใจเขาทดลองทำเรื่องหนึ่งฮะ เขาแกล้งหยิบไข่ให้มันไหลออกไปนะ ไอ้ห่านตัวนี้มันก็เอาปากมันตะล่อมซ้ายตะล่อมขวาเนี่ยแล้วนักวิจัยเขาก็หยิบเอาไข่ออกฮะ หยิบออก ท่านคิดว่าไอ้ห่านตัวเนี้ย มันจะหยุดไหมฮะ มันควรจะหยุดใช่ไหมครับ เพราะไข่ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่น่าประหลาดมากก็คือว่าไอ้ห่านตัวเนี้ยมันยังคงตะล่อมซ้ายตะล่อมขวาแบบทั้งๆที่ไม่มีไข่อีกต่อไปแล้วฮะ ท่านคิดว่ามันซื่อบื้อไหมฮะ ไอ้ห่านตัวนี้ซื่อบื้อไหม แต่โปรดระวังนะครับอย่าไปว่าห่านนะครับ เราต้องตรวจสอบตัวเองก่อนนะครับ ว่าที่ทำอยู่นั้นเนี่ยเป้าหมายมันยังอยู่ไหม หลายเรื่องเราทำไปโดยที่เป้าหมายไม่มีแล้วนะฮะ หรือไม่มีเป้าหมายด้วยซ้ำไปเราไม่ต่างจากไอ้ห่านตัวนี้นะฮะ ท่านเคยเห็นแมวไหมแมวที่มัน แมวในนิสัยคือต้องกลบใช่ไหมครับเมื่ออึ นะฮะ เคยเห็นแมวอึบนปูนไหม อึบนปูนมันก็ยังทำท่าเหมือนกบใช่ไหมฮะดมซ้ายดมขวาแล้วก็กบกบ นี่แบบเดียวกันเคยเห็นหมาตะกุยปูนไหมฮะ คือหมาเนี่ยมันขุดดินเพื่อลงไปนอนเย็นๆใช่ไหมแต่พอมันอยู่บนปูนในบ้านเนี่ยหรือบนปูนเนี่ยมันก็ยังตะกุยดินอยู่ใช่ไหมตะกุยปูนอ่ะ ซื่อบื้อใช่ไหมฮะทั้งหมาและแมว ไก่ห่าน สีเทาปากชมพูเราก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่ประเมินผล เผลอๆเนี่ยที่ท่านทำอยู่เนี่ยผลคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ หรือเป้าหมายไม่มีแล้วด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ย ข้อสำคัญมากนะครับกระบวนการแบบนี้นะฮะ คือต้องหมั่นประเมินผลนะครับ ทำอะไรอยู่มันได้ผลไหม มิเช่นนั้นทำไปโดยติดรูปแบบเนี่ยก็จะไม่ต่างจากไอห่านสีเทาปากชมพู ทำนองเดียวกันนะครับโครงงานของ นักเรียนนักศึกษาหรือของ ชุมชนสงขลา นะครับของอบต.ที่ต่างๆก็แบบเดียวกันใช่ไหมครับก็ต้อง นำเสนอผลประเมินผลว่าเขาทำแล้วเรียนรู้อะไรใช่ไหมครับแค่นี้เองฮะ เราไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำไปนะ เผลอๆนะครับไม่ต้องสนใจมากด้วยซ้ำไปว่าโครงงานที่เขาทำเนี่ยเขาเลือกทำอะไรเราแค่สนใจว่าทำแล้ว ได้ผลไหมเรียนรู้อะไร นี่ผมคิดว่า สุดท้ายเลยผมพูดเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าหัวใจสำคัญของกระบวนการเรียนรู้แบบนี้ของการเรียนรู้คือต้องหมั่นประเมินผลครับ ว่าที่ทำไปเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่า ที่ทำไปอยู่เนี่ยในการสร้างสำนึกพลเมืองเนี่ยเราได้ผลไหมจะรู้ว่าได้ผลหรือไม่มันต้องประเมินผลครับ ประเมินว่าที่ทำไปมันได้ผลหรือเปล่าถ้าที่ทำไปมันไม่ได้ผลก็แปลว่าต้องเปลี่ยน วิธีการครับ ให้มันได้ผลมากขึ้น ด้วยกระบวนการแบบนี้นะครับเราจะเก่งขึ้นนักเรียนของเราจะเก่งขึ้น นักศึกษาจะเก่งขึ้นชาวบ้านจะเก่งขึ้นและทุกคนก็จะเก่งขึ้นครับในการเป็นพลเมืองนะครับผมเสริมแค่เรื่องเดียวคือความการประเมินผลครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ปริญญาค่ะเอาละค่ะใช้เวลามาพอสมควรนะคะที่เวลา 16:30 น. 4:30 น.พอดีค่ะ คิดว่าเรื่องวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจากคนที่ได้ลงมือทำแล้วก่อนหน้านี้ มันเป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้สำหรับการสร้างกระบวนการการเรียนรู้ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนของสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปทำงานกับท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นก็ทำได้คนที่ทำงานพัฒนาเอกชน อยู่ต่างจังหวัดก็ทำได้ พี่เปามูลนิธิ ของบริษัทเอกชนก็สามารถทำหน้าที่ในการสร้างกระบวนการพัฒนาพลเมืองได้อาจารย์ปริญญาอยู่ในห้องเรียนวิชาที่เรียนแบบที่เรียนกันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำวิธีสร้างกระบวนการการเรียนรู้ในวิชาเรียนของอาจารย์ปริญญาได้แล้ววันนี้เนี่ยนะคะออกนอกธรรมศาสตร์มาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ก็ใช้ห้องประชุมแห่งนี้เป็นห้องที่สร้างกระบวนการการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกท่านนำเรื่องเล่ามาเล่าเท่านั้นเองค่ะส่วนโจทย์คำถามและการหาคำตอบคงเป็นของทุกท่านที่กำลังจะเดินออกจากห้องนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ